ยินมั้ง ไอ้หนุ่มกด
กินวะ
นิดหน่อยได้ยินนิดหน่อย
ปรับเสียงนี้จะหมด จะหมดแล้วพี่อีกนิดเดียวก็จะหมดแล้วเนี่ย
เออแล้วเมื่อไรจะกดเดี๋ยวบิน เฮ้ยเดี๋ยวนี่จะมีใครหยิบคิวเลนไหมอีกไหม เดี๋ยวเออ
รีบเลย
ใครฟาร์ม
ไปฟาร์มไม่เป็นตัวนี้
ละลายป้อมไป
อ่า ฟาร์มไม้ไปกับพี่ก็ได้มา
สกินกันอยู่สองคนด้วย
<laughs>
สเลมิกไอ้เหี้ยตัวกูสตันน้อย
ถ้า teamfight เราได้เปรียบอะแต่ว่า ต้องมีคนหยิบ
มันจะไหนดีวะ
มาเราไปเลนล่างกัน
In 5 seconds. Prepare to engage.
Let's crank out the tunes! Rock it to the top!
Defend our tower.
เอาแท็กแท็ก ละลายป้อมสัตว์เอาละลายป้อมอ่ะเห็นไหม
เออจะไปอะไรวะล่างกันนักหนาเอาดูกลางหน่อยก็ได้
ที่สวยสุดปักรักครับ
An enemy has been defeated. Gotta make Lauren proud!
I'm coming to help. Attack!
Your team has destroyed a tower.
ป้อมนะพี่เดี๋ยวป้อมกลาง
An enemy has been defeated.
อือเรียบร้อย อืออือ อือ
An enemy has been defeated.
อือ
You have defeated an enemy.
เจอกันป้อมกลาง
An ally has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
ไม่โดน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  อืมอืม
An enemy has been defeated.
อืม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  อืม
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เออ
I'm coming to help.
ละลายป้อม
Your team has destroyed a tower.
I'm coming to help.
An enemy has been defeated. Ultimate. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Ultimate.
ผมเล่นตัวนี้ไม่เป็นครับ
Your team has destroyed a tower.
ครับเลยไม่เป็นจะถ่ายป้อมไปหลายป้อมแล้วครับ
<laughs> มาเล่นไม่เป็นนะให้ทำไงอะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ไปเอ็มอาร์ โอ้โหสตันนานมากเออ
Onslaught. Shut down.
ตาย
โทษเว้ย
Bloodbath.
เฮ้ยโดนเฉยเลย
Dominating.
แตกอุ้ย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 ไปแล้ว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 
An enemy has been defeated.
เฮียพี่มา
An enemy has been defeated.
ก็แค่ป้อมมึงกลัวอะไรวะเลือดก็เหลือน้อย
Double kill. Your team has destroyed a tower.
ไม่ยอมแพ้อะไรวะ
เออเออเออ
จอกจังวะ
An enemy has been defeated.
โอ้โหอยู่แล้วครับ
Double kill.
เล่นไม่เป็นนะครับอยู่แล้ว
Win.
แหกปากเกมมิ่งวันนี้สมถุยเราไม่อยู่ไม่ครบเลยไม่แหกปากเกมมิ่งนะครับ MVP ครั้งที่ 1,300 ครั้งที่ 1,030 นะครับ ดูสกอร์ก็รู้แล้วอะครับผมไม่ตายเลยโอ้โหค่า6อะครับช่วย8